เรียนอาจารย์ประจำวิชานะคะ ดิฉันนางสาวชานิกา สุโพชัย รหัส 3 ตัวท้าย 131หมู่1วันนี้จะมาสรุป keyword การประกันคุณภาพการศึกษานะคะ การประกันคุณภาพการศึกษาหมายถึงการบริหารจัดการและการดำเนินกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างความมั่นใจให้ผู้รับบริการทางการศึกษาทั้งผู้รับบริการโดยตรง ได้แก่ ผู้เรียนผู้ปกครอง และผู้รับบริการทางอ้อม ได้แก่ สถานประกอบการและประชาชน ดังนั้นนะคะ การประกันคุณภาพการศึกษาจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง และการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาจะประสบความสำเร็จได้ขึ้นอยู่กับผู้บริหาร ซึ่งจะต้องมีบทบาทและหน้าที่สำคัญนะคะ ในการพัฒนาการประกันคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนค่ะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 หมวด 6 มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา มาตรา 47 ให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ ประกอบด้วยการประกันคุณภาพภายใน และการประกันคุณภาพภายนอกค่ะ ซึ่งการประกันคุณภาพภายในนะคะ หมายถึงการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายใน โดยบุคลากรของสถานศึกษานั่นเอง หรือโดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้นนะคะ การประกันคุณภาพภายนอกนะคะ หมายถึงการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายนอก โดยบุคลากรจากภายนอกสถานศึกษา หรือหน่วยงานที่มีอำนาจได้แต่งตั้งให้คณะบุคคลดังกล่าวเข้ามาตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานของสถานศึกษาดังกล่าวตามที่กำหนดค่ะ ระบบประกันคุณภาพการศึกษา 7. การรายงานคุณภาพการศึกษาประจำปี 8. การผดุงระบบการประกันคุณภาพ สำหรับหลักการสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ได้แก่ 1. การมีส่วนร่วม participation 2. การเสริมสร้างพลัง empowerment 3. การกระจายอำนาจ decentralization 4. การสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบ accountability 5. การปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง continuous quality improvement ค่ะสำหรับวันนี้ชานิกาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ